ถ้าใช้มือถือไลฟ์สดถ่ายคลิปแล้วเครื่องร้อนอะลองเจ้านี่ดูทำความเย็นได้ถึงขนาดเป็นน้ำแข็งอย่างนี้ น่าจะเป็นเหมือนกัน เวลาทำงานอะไรหนักๆเป็นมือถืออะเครื่องมันร้อนจนดับ แนะนำตัวนี้เลย พัดลมระบายความร้อนมือถือ EAKER GM1000 เสียบปลั๊กแล้วก็แปะไว้อย่างนี้ มันจะทำการระบายความร้อนให้เสร็จสรรพคือมันจะมีให้เลือกอยู่ 2 โหมดตรงนี้ ถ้าเกิดเราเลือกเป็น Ice เนี่ย มันจะทำความเย็นสูงสุดแทบจะตลอดเวลาครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น AI มันจะตรวจจับครับว่าช่วงเนี้ยมือถือร้อนอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่ร้อนน่ะ มันก็จะปรับความเย็นลงมาเพื่อไม่ให้เครื่องชื้น แล้วมันก็จะปรับให้มันเย็นขึ้นถ้าเกิดว่าเครื่องเราร้อนมากๆ เดี๋ยวให้ดูความเย็นที่มันทำได้ ผ่านไปประมาณนาทีหนึ่ง 0.8 องศา น้ำมันเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองทิ้งไว้ดูกันว่าน้ำแข็งมันจะขึ้นไหม เย็นจนเป็นน้ำแข็งแบบนี้ได้เลยเนี่ย แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเวลาเจอความร้อนของมือถือมันจะพอดีกัน เขาออกแบบมาให้เปิดฝาได้ ใช้ทำความสะอาด แล้วถ้าไม่มี MagSafe อ่ะ จะติดสติกเกอร์อันนี้ไว้ด้านหลังที่เคส หรือจะใช้ตัวหนีบที่เขาให้มาแบบนี้ ก็เอามาหนีบได้ เอาเป็นว่าถ้าใช้มือถือหนักๆจนเครื่องร้อน และอยากได้ตัวท็อปอ่ะ ก็แนะนำตัวนี้เลย พิกัดปักให้แล้วครับที่เดิม